ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวยขอให้ รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอและถ้าไม่พอก็ขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกโศกจงไกล ให้อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดทำงานราชก็ขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองทางติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวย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 ที่มาช่ วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละคอยรวยขอให้รวย
ครับสวัสดีเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับนั่นในค่ำวันนี้นะครับนะกับด้านของชาวหนองบ่อแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองนะครับนะโดยเฉพาะทีมภาพ
ครับผม
ทีมงานของท่านเจ้าภาพของพวกเราอ่านะครับนะกับด้านของน้องปุ๊กกี้อ่านะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณทางด้านของนายไทยด้วยนะครับนะผู้ติดต่อประสานงานนะครับวันนี้ก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่อ่านะครับอันนี้มองซ้ายมองขวาไม่ต้องสังเกตง่ายๆเลยนะเรียกว่าสังเกตไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับบ้านใหม่นี่สวยงามอยู่เลยแต่บ้านเรื่องไงนะด้านหน้าเราเด็กเออนะฮะยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนั่นแล้วก็วันนี้รู้สึกว่ามีการบนบานศาลกล่าวไว้ด้วยอ่านะครับนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวคงจะยกยอดไปช่วงของ
อ่าฮะ น้องปุ๊กกี้อ่า ครับผม ครับผม ตอนนี้ <laughs> ครับผม ครับ
เกือบเกือบเที่ยงคืนประมาณนั้นแล้วกันนะนะครับในช่วงของการแก้บนเบรกท้ายๆกันไปเลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวคงจะได้ส่งมอบความสุขกันนะสำหรับทางด้านของมิตรรักหลำทุกท่านที่เดินทางมาถึงกันแล้วด้วยนะครับวันนี้ต้องขออภัยเรื่องของสถานที่สักเล็กน้อยแล้วกันนะเรื่องด้วยสภาพอากาศนั่นเองนะครับมาโปรยไฟกันมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เรียกว่าผ่านไปได้นะวันนี้จัดเคลียร์สถานที่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะโดยทีมงานท่านเจ้าภาพนะครับนอกจากสถานที่แล้วยังใจดีให้เก้าอี้ด้วยอ่านะวันนี้ให้เรียกว่ามีเก้าอี้ไว้ให้บริการด้วยนะครับนะอยู่ทางด้านของด้านข้างเวที
ครับผม ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า ครับผม อ่าฮะ
ติดกับเครื่องปั่นเลยอ่านะครับอ่าหน้าที่เจมี่หยิบไปเลยนะครับสวัสดีเจมี่ด้วยนะมาถึงกันแล้วนะครับน่าจะมาพร้อมกับทีมงานของพี่มนูนะทีมงานประจานกันด้วยนะครับอ่ะยังไงก็เรียนเชิญได้เลยนะท่านใดมาถึงแล้วยังไม่มีเก้าอี้นะครับน่าจับจองกันได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเก้าอี้หยิบไปแล้วก็เลือกสถานที่เอาเลยนะชื่นชอบตรงไหนนั่งเราได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับว่าแล้วเปิดฟอร์กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆกันนั่นเองนะครับเบรกแรกกันรอบหวานไปกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียนเชิญร่วมสนุกกันได้เลยสำหรับมิตรรักนักรำทุกท่านกันได้เลยครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม อ่าฮะ เรียนเชิญครับผมไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะฮะไปกันเองกับพวกเราทีมงานนะครับขึ้นมาเลยจ้า เฮ้เฮ้เฮ้เอาขึ้นมาครับผมช่วงนี้รอบบ่ายรอบแรกกับพวกเราทีมงานมังคุเพชรนะครับ
เชงป้าเชงป้าเชงป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวก็สุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงราวกับดาวก็สุขสมนาสมสมและสนุกพี่รมอยู่ตำโลกจะรวมรักทุกคนและประจักษ์ฝากไมตรีลำวงวันนี้สุขสีชื่นชมอาเชงป้าเชงป้าเชงป้ามามาสุขใจเรื่องไทยเรื่องรวมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย สวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมท่านที่พร้อมแล้วเรียนเชิญร่วมสนุกด้านบนเวทีได้เลยครับผม เชงป้าเชงป้าเชงป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวก็สุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงดาวกับดาวก็สุขสมนาสมสมและสนุกพิรมอยู่ตำรวจจะรวมรักทุกคนและประจักษ์ฝากไมตรีลำวงวันนี้สุขสีชื่นชมอาเชงป้าเชงป้าเชงป้ามามาสุขใจเรื่องไทยเรื่องรวมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย อาเชิญเชิญ อาเชงป้าเชงป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวก็สุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงดาวกับดาวก็สุขสมนาสมสมและสนุกพิรมอยู่ตำรวจจะรวมรักทุกคนและประจักษ์ฝากไมตรีลำวงวันนี้สุขสีชื่นชมอาเชงป้าเชงป้าเชงป้ามามาสุขใจเรื่องไทยเรื่องรวมรักชื่นชม อารมณ์สุขเอ่ย สนุกสนานกันต่อเนื่องเลยครับผมในช่ ช่วงนี้รำวงรอบแรก
ครับผมอยู่ในผลงานเพลง
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
โอ้โหสวยไหมจ๊ะ
สวยสวย เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภาแล้วมันดังจันทร์ของไปไหนเล่นใครยืนจ้องเดินแล้วแทบตกท้องร่องโมตะมาละของในร่มผ้าเอ่ยชอลำยองลงหน้าหน้าทองอารมณ์พอไหนมาและสวยขาดบาดตาดูไปดูมายังสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ไม่น่าเชื่อสวยแค่สองวัน
เฮ้ยสวยทุกวันเลยหนูอ้าว
งามกันแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่อ
อาเชิญเชิญ
อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อเองและต่ำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอแล้วนั่งร้องไห้เอ่ยชอไปเรียวรักสาวข้างเดียวแล้วมันกันเดียวขาดไฟสวยขาดบาดใจจะดูยังไงละสวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภาแล้วมันดังจันทร์ผ่องไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้องเดินและแทบตกท้องร่องโมตะมาละของในร่มผ้าเอ่ยชอลำยองลงหน้าหน้าทองอารมณ์พอไหนมาและสวยขาดบาดตาดูไปดูมายังสวยกว่าเมื่อวาน
เชิญเชิญ
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
งามกันแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่อ
อาเชิญเชิญ
อย่างนี้เลยต้องมีแฟนหล่อพี่เองละต่ำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอแล้วนั่งร้องไห้เอ่ยชอไปเรียวรักสาวข้างเดียวละมันกันเดียวละขาดไฟสวยขาดบาดใจจะดูยังไงละสวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน โอ้โห
ทำไม
คุณแม่รำสวย
ไปกันต่อกันนักร้องสาวกันบ้างนะครับผมในจังหวะรำวงอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม
จ้ะ ครับพี่
จอนนี่ที่รักจ้า
เราเกิดทนน้อยเลยมองจอนี่เดินมาดูท่าทางสลาถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจัง ลามาลาลิ้นติ่งเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจะนี่จะละจะละจะละจะนี่หล่อดีแฟนหรือยัง สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวเนี่ยเอ่ยเอาไม้ซาไทยไว้เฉยแอบเอียงขันเนยก่อนเคยเคียงข้างเดียวละเดียวอันกอกอกออันดังละกอกออันดัง จะละจะละจะละจะนี่จะละจะละจะละจะนี่น่าดีน่ารักน่า ชัง มีแฟนไทยใจฉันทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนใจ มีแฟนลำที่นั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงเขาจะออกโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิ้นติ่งเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจะนี่จะละจะละจะละจะนี่คืนนี้โอเคเถอะนะ
ช้า
จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงเขาจะออกโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิ้นติ่งเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจะนี่จะละจะละจะละจะนี่คืนนี้โอเคเถอะนะ
เอาช่วงนี้ไปกันต่อในจังหวะสามชาติกันบ้างนะครับผม
จ้ะ
นางฟ้ายังอายครับ
แสดงว่าสวยมาก
โอ้โหสวยเหลือเกิน
ใช่แล้ว
โอ้ยอดกันละยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใดตัวในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใยดีลบหลีเทวดาและมาแล้วเพลินเพลินอยู่ในโลกา มนุษย์แน่นอนภาวะได้ว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงเพิ่งพายุให้ชายไม้ชม บ่ตกเต็งตึงเหมือนมีแค่ครึ่งสองเต้ากลมอย่าไม่สะเทือนสถานทุกกายจะหายทุกราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดจึงได้จะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ โอ้ยทำไมถึงนางขนาดนี้เนาะ
ใครเนาะ
เจ้าภาพ
ใช่แล้ว
ถ้าใช่สวยมากวันนี้
คนไหนวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
มึงเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว งามล้ำเหลือคำจา ปากคอมผิวขางตาบูและดูเหมาะสม อกตึงเพิ่งพายุให้ชายไม้ชม บ่ตกเต็งตึงเหมือนมีใครเครื่องสองเต้ากลมอย่าไม่สะเทือนสถานถึงกายจะหายทุกราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดจึงได้จะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ สามชาติปิดท้ายกันในรอบนี้สักหนึ่งผลงานเพลงนะครับผมอ่ะแอบฝันแอบฝันจ้า
เอาโยกไว้
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับกับหลายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับในช่วงของเบรกแรกรอบหวานกันไปนะครับนะกับพวกเราทีมงานมังคุเทศโปรโมชั่นกันด้วยนะครับนะขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับทุกท่านเลยนะวันนี้ขึ้นมาร่วมสนุกได้เต็มที่นะครับวันนี้อย่างที่แจ้งเลยวันนี้เจ้าภาพเราใจดีอยู่แล้วเคลียร์พื้นที่พร้อมทั้งเก้าอี้นะครับนะไว้ให้บริการอยู่แล้ว
ครับผม อ่า ครับผม อ่า
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะขายดีเป็นพิเศษนะสำหรับเก้าอี้ฟรีนะครับวันนี้นะฮะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวก็นั่งรับชมตามอัธยาศัยนะครับยังไงก็วันนี้เดินซ้ายเดินขวาเราบังสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะโดยพื้นที่แล้วก็สภาพอากาศกันสักเล็กน้อยนะไม่เป็นไรก็ในในไหนๆก็บรรยากาศแบบนี้แล้วเดี๋ยวเบรกหนึ่งก็จัดยาวๆให้เป็นพิเศษสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับให้ได้ร่วมสนุกกันณบนเวทีแห่งนี้กันนะครับมีแนะนำบทเพลงขึ้นไปด้วยเมื่อสักครู่นี้
หมดแล้ว <laughs> ครับผม ครับ ครับ อ่าฮะ
เรียกว่าแนะนำกันมาทางของผ่านไลฟ์สดกันเลยทีเดียว
โอ้โห
นะครับนะท่านใดอยากจะแนะนำบทเพลงนะครับนะเข้าไปที่ไลฟ์สดของเพจของพวกเราได้นะครับนำมังคุเทศโปรโมชั่นนะครับนะสอบถามกันมาได้นะสำหรับบางบทเพลงที่เรียกว่าอาจจะเดินขึ้นมาแนะนำไม่สะดวกนะครับนะอยากจะแนะนำกันด้านล่างก็ทักทายกันมาได้นะครับนะจัดให้ได้เดี๋ยวเราจะได้นำเสนอกันให้นะครับให้ได้ร่วมสู่กันนะฮะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวนำเสนอกันให้แล้วกันนะย้อนยุคกันไปนะเบรกแรกๆกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากบีเกนกันไปก่อนอ่านะครับต่อด้วยตะลุงระบงแล้วก็สามชานะครับนะพร้อมทั้งชวนชมที่แนะนำขึ้นมารวมๆให้ในรอบนี้วันแล้วก็เรียนเชิญได้เลยครับ
ครับผม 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 สามชาติ
จังหวะสบายๆกันนะครับผมในช่วงแรกๆอย่างที่บอกเลยนะฮะเรียนเชิญได้เลยจ้ะ